สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง ตะก้องบ้านนอกครับและแฟนเพจ ถ่ายเล่นๆนะครับ วันนี้เราจะไปซื้อผ้าเบรก เวฟร้อยนะครับอยู่ร้าน Modify Shop ต้องเดินไปครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขากำลังทำถนนนะครับ เลยเอารถมาจอดฝั่งนี้ครับ แต่เราก็จะเดินไปนะครับ เอารถจอดไว้นี่เลยครับ ได้ดูวิวด้วยครับ เมืองบุรีรัมย์ วันนี้มากับเจ้าปอนปอนนะครับ จะพาเดิน เดินไปร้าน Modify Shop นะครับ ใกล้ห้าโมงแล้วก็รถเยอะนะครับ ต้องระมัดระวังด้วย ลมก็แรงด้วย บรรยากาศของเมืองบุรีรัมย์นะครับ ตรงนี้เป็นสวนเฉลิมพระเกียรติครับ อากาศก็ร้อนมากครับ ใกล้ถึงหน้าร้านนะครับ ร้าน Modify Shop เป็นอีกร้านหนึ่งที่ใหญ่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นร้านอะไหล่แต่งนะครับ พากันเดินมานะครับ เร็ว วิ่งหน่อย นี่สาวๆครับ เดินไปนะมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใจปังปอนไปซื้อผ้าเบรกนะครับสิบคู่นะครับ ไป
มาด้วยที่
เออเดี๋ยวเราอยู่นี่แหละ
เราต้องเข้าร้านด้วยครับ
แล้วอะไร อะไรเยอะมากนะครับร้านนี้ครับ เดี๋ยวเรารอปอนๆนะครับ ไปซื้ออะไรไว้ครับ เดี๋ยวเราก็กลับนะครับ ได้ของแล้วนะครับ กลับบ้านได้ เก้าคู่นะครับ แล้วจะขอกลับบ้านก่อนครับ ฝากช่องด้วยนะครับตากล้องมันนอกและแฟนเพจ ถ่ายเล่นๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ